เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันไม่มี เดี๋ยวนะทีมทีมนู้นมากันครบแล้ว
หายแล้ว
ชีพหายแล้วจะเหมือนตามเมื่อกี้ไม่ได้นะ <laughs> กรรมตามสนอง
Comeback แน่
ไอ้กรรมตามสนองนั่นเนี่ย ระวัง
เฮีย เฮ้ย smoke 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 ตรงนู่น smoke ตรงนู่นเพื่อนบอกว่า smoke ตรงนู่น เฮ้ยทำไมพิมพ์เมลโดนแลนตาย
แรดแม่ง แจ้ หลัง กูแจ้ เฮ้ย การตัวสับโอ้โห
เฮีย
กูก็ว่าทำไมเสียงอยู่ตรงนี้ต้องรัดรัดเอปะ
เฮ้ย เฮ้ยเราอาจจะโดนเอ่อสิบสิบสามเก้าเหมือนตาที่แล้วนะ
ไอ้กำเหรอ ไอ้กำติดจรวดขนาดนั้นเชียวเหรอ เวรกรรมมีจริง
โอ้ย มันยิงหัวกูฮะมันยิงหัวกูรวดเลยสองนัดอะ
ไม่มีใครขึ้นไปดวลกับมันหน่อยวะ อ้ามันมีตัวซ่อนอยู่ตัวหนึ่ง มองไม่เห็น วะ แท็กนี้สุดยอดไปเลยนะฮะ เฮ้ย ไปกันยิงกันโดยไม่มองเหรอ สองตัวยังก็ได้เปรียบ แต่ถ้า เขาไม่ได้ฟุกยิงสองหัวติดอะนะหุ้ย
นี่
เพอร์เฟก เฮ้ยกำกำไม่มีจริงหรอกนะ
ก็ไม่มีจริงเหรอ
มันก็เป็นแค่เรื่องที่ มันเป็นสำสำ
เด็กที่เขาเล่ากันมาแค่นั้นแหละ
มันเป็นแค่สัมมาสำนึกของมนุษย์น่ะ
กระดาษแล้วเลย มาละไอ้เหี้ยหมากูมาแล้วบลูด็อก
<laughs> ทำไมเล่นบูลด็อกอ่ะ
เฮ้ยปืนดีนะ
มันลั่นช้าไง เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเชื่อกูไป ไปไปบีไปบี
เฮ้ยเอก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เวรกรรมมันไม่มีจริงหรอก
อยู่นั้น
อ้าวเฮ้ยเพื่อนตาย
ใช่
เฮ้ยเวรกรรมมันไม่มีจริงหรอก
มึงล็อกข้างบนนะกู ถอยกลับไปบีกลับไปบี
เฮ้ยกูเตะกับกันก่อนไปดิเฮียรออะไรอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเรา
อยู่นี่ ข้างหลัง
ไปไปอยู่นี่ ไปไปเร็ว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 เฮ้ยเพื่อนเข้าเอเหรอ
ถ้าเพื่อนเจาะให้เราได้เราก็มีโอกาสเข้าได้ เจาะไว้ป่ะ อย่าเดินเสียงดังดิ มึงเล่นซะเสียงดังเลยสัส
あとさんじゅうびょう。
อ๋ออยู่ข้างบนไอ้สัตว์ ได้ยินเสียงปืนไหม
โอ้ยมันมันเจาะมันเจาะกำแพงอยู่
เดี๋ยวนะ ข้างกูมาตัวหนึ่ง
จะไม่ยอม กินปืนนี้
แท็กเข้าไปละ
敵残りいち名。
สวยสวยสวย
ลบสามเก้าอยู่ตัวเดียว สุดยอด
หายตัว
ไอ้กำไม่มีจริงหรอก
เออกำมาดีจริงหรอก เฮ้ยปืนกูปืนกู
ฮะ
ปืน กู
เอาไงเข้าตรงไหน
อืมไปดีก็ได้
เฮ้ยระวัง
เฮ้ย อ้า
เฮ้ย จังหวะนี้แหละถอย
จังหวะนี้แหละไปเอ
ไป support เพื่อน
เข้าไปตายแบบเป็นกระจู โดนระเบิดไปทีนึงไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ถอยกำลังกลับไปกลับไปกลับไปไปกลับไปพี่ฟิล์มไปเข้าทางนู้นไปเข้าทางนู้นพี่ฟิล์มไปเข้าทางนู้น
เฮ้ยโอ้มันอยู่นี่
ใช่ใช่มันอยู่สองตัวตรงนี้ มึงเข้า A A เคลียร์ให้แล้ว A
เอดีกว่าเอดีกว่า
สู้ไหวเหรอ สู้ไหวก็สู้
ไหวไหวไหว
กำลังขึ้นไป support
ไหวไหว
อึดไว้ก่อนอึด
ไหวไหวไหว เฮ้ยมันหวาน
残りいち名。
สวยสวย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อืม
อืม perfect
อืม
ไอ้เหี้ย
วางสักที
ไม่มี Phantom เลยเหรอมีแต่ Vandal เหรอ
マッチポイント。
เวรกรรมไม่มีจริงหรอกนะ
เวรกรรมมันไม่มีจริงหรอก มันมีแค่ผู้อ่อนแอกับผู้แข็งแกร่งเท่านั้นแหละ ที่จะอยู่บนโลกนี้ได้เนี่ย โลกใบนี้มันช่างแสนโหดร้ายจงจำเอาไว้ โอ้นี่นี่ก็ตาที่สิบสองแล้ว
เฮ้ยตาสุดท้ายแล้วเว้ย
ขอให้จริง
เอ้ยตอนนี้แหละจบ
เดี๋ยวเช็คให้สายกลางเคลียร์
รถ
ยิงทิ้งใช่ไหม ระวังระเบิดหนีกันมา
ระเบิด เอ้ยยิงเหงือกสุดอาพร้อมกัน
เราเราส่วนสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ไปแล้วเหรอ
ไอ้แพทย์ยังอยู่
อ๋อหน่วยแพทย์ยังอยู่ใช่ไหม
ถอยฮึบ
ตายไปแล้ว โดรน
ไป heaven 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 เออมันอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดตกพี่มิว
จะหา
เฮ้ย <laughs> เสริมรีบเปิด spike drop spike drop spike drop ทุกคน spike drop เออเอลเมนต์แหละ อย่างนี้แหละระวังมันดักซ้ายนะเนี่ยเหลี่ยมเนี่ยเออ
แค่เรา
เอาสอง
แค่เรากำจัดสองตัวได้
หันซ้ายเนี่ยหันซ้ายเจอตัวหนึ่งหันซ้ายเจอตัวหนึ่ง ไม่หมายถึงหันขวา เออมันอัดรูดสลิงอยู่นะ
あとさんじゅうびょう。
เฮ้ยเหี้ยนั่งอยู่นี่เหรอ เฮ้ยแค่
ไม่ต้องกูไอ้เหี้ยมึงชุบมาเป็นโลใช่ไหม
จะเร็วเร็ววิ่งชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จสู้สู้สู้ครั้งสุดท้าย สู้สู้เจ็ดวิ
กู ระวังเวรกรรมตามทันนะ ซ้ายซ้ายซ้าย ไอ้ฟินิก
อยู่นี่แหละ
เออเออ
ดูนะดูนะ ช็อตตาเอ
เฮ้ยแรดแรดอยู่ heaven แรดอยู่ heaven เฮ้ย
อุ้ย
จบแล้ว เฮ้ยพีบีซีดิ
ไม่ทันเลยเย้ยพี่ซีไม่ทัน เอ้ยแต่แต่กูชอบนะ
โอ้ยแรงขึ้นแน่เลย
แมตช์นี้ เอ้ยแต่กูชอบอ่ะเวรกรรมไม่มีจริง
เวรกรรมไม่มีจริงหรอก
มี มีแต่ผู้แข็งแกร่งกับผู้อ่อนแอเท่านั้น
โอ้ยเหี้ยแรงยังไม่ขึ้นเลย
I don't care
ชนะอีกตาหนึ่งแรง
Let's destroy.